Q-Easy นี้เป็นของคุณนะ Easy สมชื่อหรือเปล่า มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ไปดูกัน ปุ่มแรก ปุ่ม NEXT คือการเรียกลูกค้าหมายเลขถัดไปให้มารับบริการ
เชิญหมายเลข 010 ที่ช่อง 1 ค่ะ
ปุ่ม RECALL คือการเรียกหมายเลขเดิมซ้ำ
เชิญหมายเลข 010 ที่ช่อง 1 ค่ะ
ปุ่ม HOLD คือการเก็บหมายเลขคิวที่เรียกแล้วไม่มารับบริการ และกด NEXT เพื่อไปยังคิวถัดไป
เชิญหมายเลข 011 ที่ช่อง 1 ค่ะ
หากต้องการเรียกคิวที่เก็บไว้ให้มารับบริการ ให้กดปุ่ม CALL HD
เชิญหมายเลข 010 ที่ช่อง 1 ค่ะ
ปุ่ม CANCEL คือการยกเลิกคิว ปุ่ม PAUSE คือการพักการให้บริการ และเมื่อต้องการกลับมาใช้บริการ ให้ใส่รหัสผ่านล็อกอิน เครื่องคิวตัวนี้ยังมีฟีเจอร์การพิมพ์รายงานประจำวันด้วยนะ เพียงแค่กด Transaction และกด Xfer แค่นี้เครื่องคิวก็จะปริ้นรายงานออกมาให้แล้ว และในรายงานก็จะมีวันที่จำนวนคิวที่ให้บริการ และเวลาการให้บริการทั้งหมด ข้อมูลพวกนี้จะถูกรีเซ็ตโดยอัตโนมัติ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนของทุกวัน เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน Q-Easy ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนได้เลย